การจะผลักดันความคิดหรือแนวคิดเกี่ยวข้องกับ CSR ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมได้เนี่ย มันจะเป็นต้อง ผลักดันอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งการผลักดันอย่างจริงจังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความมีภาวะผู้นำ นะฮะภาวะของความเป็นผู้นำขององค์กรนั้นๆนะครับว่าผู้บริหารเนี่ยมีมากขนาดไหน ผมเชื่อว่าถ้าผู้บริหารเห็นความสำคัญเรื่องนี้อย่างจริงจัง นะครับและกำหนด ทิศทางขององค์กรไว้ และสื่อสารกับพนักงานในองค์กรอย่างชัดเจน ผมว่าองค์กรจะขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดและมีพลังมาก
นัยยะของผู้นำก็คือผู้ที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่น ในการที่ผู้อื่นจะทำตามในสิ่งที่ผู้นำได้เป็นผู้ที่จะอาจจะกำหนด เพราะฉะนั้นในแง่ของการทำ CSR เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าถ้าผู้นำมีวิสัยทัศน์ ในเรื่องของ CSR ที่เข้าใจและถูกต้องเนี่ยผมว่า จะช่วยได้เยอะ มันเหมือนคนเซตทิศทางของเรือ กัปตันเรือเนี่ย ถ้าเซตไปทางนี้ก็ไปอันหนึ่งถ้าเซตทางนี้ก็ไปอันหนึ่งแล้วแต่ว่าจะเซตยังไง
SCG คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นการขับเคลื่อนองค์กรเลย เราถือว่า ไม่ว่าเราจะขยายธุรกิจเข้าไปที่ไหนก็ตามนะคะ ในภูมิภาคไหนก็ตาม สิ่งที่เราต้องทำเหนือสิ่งอื่นใดทำก่อนเลย ก็คือการที่มีส่วนดูแลสังคมนั้นให้ยั่งยืน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนโยบายนี้ที่ยึดถือปฏิบัติเนี่ยนะคะ ก็ deploy ออกมาเป็น แนวปฏิบัติเป็นแผนงานของ หน่วยงานขององค์กรทุกๆส่วนของเรา
เวลาทำงานอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรที่มีความรับผิดชอบหรือร่วมกันนะครับที่เป็นแกนหลักๆนั้นเนี่ยนะครับมาทำงานร่วมกันนั้นเนี่ยจะต้องมีกรอบและกรอบที่เราใช้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็เชื่อมั่นอย่างมากก็คือเราทำงาน CSR เพื่อ ทำให้เกิดความสุขร่วมกัน แต่สุดท้ายเนี่ย ย้อนกลับไปสู่ความ เรียกว่าอะไรอิ่มเอมใจนะครับของคนทำงานมากกว่า ว่าตรงนั้นแหละคือส่วนที่ทำให้เขาเกิดความสุขที่ยั่งยืน นั่นก็คือเกิดความสุขจากในตัวเองแล้วก็ออกไปสู่ผู้อื่น
ปรากฏการณ์ประเทศที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเลยรู้ว่าใน sector ของทางด้านการเมืองเนี่ยมันอ่อนแอ ธุรกิจเองเนี่ยเราก็คุยกันว่า จุดอ่อนขนาดนี้ถ้าในเมื่อการเมือง weak ธุรกิจเองที่เรายังพอแข็งแรงเนี่ย เราคงต้องมาจับมือกันแล้วแหละในการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปดูแลเรื่องปัญหา ส่วนรวมของตัวประเทศตามศักยภาพที่ตัวเองทำได้ เพราะฉะนั้น ภาคธุรกิจณขณะนี้เป็น sector ที่สำคัญสำหรับ สถานการณ์ของประเทศขณะนี้
ภาคธุรกิจเนี่ยฉันเชื่อว่าเป็นภาคที่แข็งแรง มีความรู้มีศักยภาพนะคะ ในเมื่อเรามีศักยภาพ ก็น่าจะใช้ศักยภาพตรงนี้เนี่ยในการที่จะเป็นมีส่วนหนึ่งในการเป็นผู้นำนะคะในการเปลี่ยนแปลงสังคมให้พัฒนาขึ้นให้ดีขึ้น
CSR อยู่ในจิตใจของพนักงาน DTAC นะครับพนักงาน DTAC รวมกันเป็นบริษัท DTAC เรื่องของจิตสำนึกในการที่จะใช้ไฟอย่างประหยัดใช้น้ำอย่างประหยัดเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับมีเรื่องของหนังสือนะครับมีเรื่องของการแยกขยะทุกจุด ในชีวิตสามารถจะเอามาทำเป็นงาน CSR ได้เพียงแต่ว่าโอกาสที่หน่วยงานของเรานั้นเนี่ยต้องเปิดนะครับแล้วก็ให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเปิดประตูให้กว้างเข้าไว้
ผมคิดว่าปัญหาสังคมของเราในขณะนี้เนี่ยมันมีปัญหาที่ซับซ้อนเยอะแยะไปหมดเลย หลายเรื่องนี่มันเป็นปัญหาซับซ้อน ที่รัฐเองเนี่ยขาดทีมงานที่มีความสามารถมากเพียงพอจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ซึ่งผมคิดว่าภาคเอกชนเนี่ยมีองค์ความรู้เหล่านี้อยู่มากเพียงพอ เขาสามารถที่จะใช้ความเป็นภาวะผู้นำของเขาเนี่ยในการผนึก ทรัพยากรเหล่านี้เข้ามาด้วยกัน และก็มาแก้ไขปัญหาโจทย์ที่ยากๆของประเทศ ผมว่าถึงเวลา ที่ต้องทำงานชิ้นนี้ร่วมกัน นะครับ อย่าปล่อยให้องค์กรของรัฐ อย่าปล่อยให้เพียงแค่นักการเมือง เข้ามาแก้กันโดยลำพัง เพราะผมเชื่อว่าในขณะนี้ มันเหลือมือที่เขาเหล่านั้นจะรับผิดชอบได้แล้วในขณะนี้